ด้วยความเป็นพ่อค้าทุกคนอยากได้กำไร
ในความเป็นมืออาชีพเลยครับ
เออเป็นความมืออาชีพ
ผมว่าผมมองว่าพ่อค้าอย่างพวกผมที่เอานกมาทำเพื่อขายให้ลูกค้าทำไมไม่เอาความสามารถที่ ในตัวของตัวเองที่มีอะ
อืม
ทำนกให้ดีแล้วก็ขายราคาให้ดี
อืม
ไม่ใช่ ไม่ใช่ขายยังไงก็ได้ขายให้ถูก
เอาสมมุติว่าคุณได้ต้นทุนมาถูกแต่คุณขายได้แพงเท่าคนอื่น มันก็เป็นเรื่องดีไม่ใช่เหรอ
ใช่ครับ
อ่าสมมุติว่าผมรับมาตัวสามหมื่นขายสี่หมื่นสมมุตินะ คุณรับมาได้ตัวสองหมื่นขายสี่หมื่นไม่ดีกว่าเหรอ
อืม
ทำไมรับสองหมื่นต้องมาขายสามหมื่นเพื่อราคาอีกหมื่นหนึ่งคุณไม่เสียดายเหรอคุณเป็นพ่อค้าใช่ไหม
ใช่
เออไม่ดีกว่าเหรอ
เพราะผมอยากให้แข่งกันด้วย ศักยภาพของคนฝึก
อ่าบริการหลังการขายอ่ะคุณคุณก็เติมเข้าไป
มากกว่า ใช่ครับ คุณทำ
อ่าประกัน
นกไปลูกค้าเล่นพอใจไหมล่ะถ้าถ้าพอใจก็สมควรกับกับราคาที่คุณขายแพงแล้ว
อ่า คุณประกันเข้าไปดิใช่ไหม
ใช่ครับ
เออพอลูกค้าประทับใจเขาก็บอกต่อ ไม่งั้นธุรกิจอื่นเขาจะอยู่กันยังไงอ่ะอย่างกาแฟอย่างเงี้ยขายแก้วละห้าสิบร้านขายหกสิบทำไมขายได้ ทำไมแก้วละยี่สิบห้าถึงขายสู้แก้วห้าสิบไม่ได้
อืม
อย่างเงี้ย ใช่ไหม
ใช่ครับ
อืม
เนี่ยแหละผมอยากให้คนมองเรื่องเนี้ยไม่ไม่เอาคุณภาพ ในตัวที่เรามีอะเราว่าเราแน่อะเราฝึกนกได้ดีอะเราทำไมไม่เอา
อืม
ฝีมือใส่ไปที่ตัวนก
อืม
แล้วไปบวกราคาใส่ไปในตัวนกไม่ใช่
อืม
ไม่ใช่แค่ แค่คิดถึงราคาถูก
อืม
แค่เอาราคามาตัดชาวบ้านเพื่อให้ตัวเองอยู่รอดอย่างเงี้ย
อืมอย่างเวลานำเข้า มีวงการเหยี่ยววงการเดียวที่กำไรน้อย ถ้าวงการอื่นอ่ะเขานำสัตว์เลี้ยงเข้ามาราคาเขาจะร้อยถึงสองร้อยเปอร์เซ็นต์ มีวงการเหยี่ยวเนี่ยกำไรแบบประมาณสิบยี่สิบเปอร์เซ็นต์
จริงเหรอ
จริงเวลานำเข้า
โอ้โห
สัตว์อื่นนะเวลานำเข้ามาเขาชาร์จไปเลยแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ถึงสองร้อยเปอร์เซ็นต์
กำไรอะนะ
กำไรใช่เพราะว่าถ้าเกิดเขาตายตัวหนึ่งอะ เจ๊ง
อืมใช่
เพราะว่าสัตว์เลี้ยงพวกสัตว์อะมันมีความเสี่ยงในการตาย
สัตว์ที่ต่างประเทศนำเข้ามันแพงเนาะมันมีของของมันเป็นของมีชีวิตเอาพูดง่ายๆเลย
ใช่ใช่ ใช่ใช่แล้วไหนจะต้องมีประกันไหนจะต้องเวลาขนส่งมาแล้วตายในกล่องหรือมันเอาไปตายกับลูกค้าอย่างเงี้ย แล้วคุณจะเอากำไรที่ไหนถ้ากำไรคุณแบบห้าเปอร์เซ็นต์สิบเปอร์เซ็นต์
กำไรแบบหวุดหวิดเลยเอาแค่อยู่ได้นิดๆนึงนะ
มีแต่วงการนกนักล่านี่แหละที่กำไรแบบ น้อยมาก
ฝากด้วยนะครับวงการนกนักล่า
ทำทำช่วยช่วยกันครับมันจะได้โตโต
พยายามทุกอย่างให้ให้คนทุนน้อยเข้าถึงเลยนะ
อืม
ผมก็ให้ผ่อนนะทุกวันนี้ผมให้ผ่อนมันมีเด็กผ่อนเดือนละสองพันสองพันผมก็ให้ผ่อนผมก็เก็บ
อ่า อืม
แล้วอยากเล่นนกมาให้เล่นได้เลยเอาไปเล่นได้แต่แบบมาเล่นอ่ะแต่ไม่ได้ให้นกไปอ่ะเอาไปมัน
อ่าฮะอืม
ถ้าตายขึ้นมามันของมันมีชีวิตเนาะ
อ่าฮะอืมก็ถือว่าได้ทดลองทดสอบเหมือนขับรถเนี่ย
ได้ได้
ได้ได้ทดสอบการขับ
ทุกวันนี้ผมถ้าเป็นผู้หญิงทักมาผมให้บอกแกอยู่ใกล้ๆก็ให้ลองมาจับสัมผัสเล่น
อ่า
ให้รู้ว่า มันใช่ที่ที่คุณชอบไหม
อ่า
ก็สุดท้ายก็ฝากเพจ
อ่าเพจผมจะเป็นเพจ Facebook Cat Falconry ครับแต่ว่าบริษัทจะเป็นชื่อบริษัท Cat Force
หน้าอกเลยใช่ไหม
อ่าหน้าอกมันจะเป็น แอด ฟอลคอนเนอร์ เป็นเสื้อ แอด ฟอลคอนเนอร์
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามเพจด้วยแล้วก็กดติดตาม YouTube จุดกำเนิด ฟอลคอนเนอร์ ไทยแลนด์ ไว้ อี พี หน้าเดี๋ยวมาพบกันใหม่ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับพี่อุ๊ด